อืม อ่าสวัสดีครับ วันนี้เนาะ จะมาอธิบายถึงหลักการใช้งานของเส้นค่าเฉลี่ย ที่ผมใช้งานนะครับ ส่วนคนอื่นจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย เส้นอะไรก็ตามแต่เนาะ มันก็ เป็นส่วนที่ ต้องการใช้แล้วกัน นะ อันเนี้ย ก่อนอื่นเลยก็จะบอกไว้ก่อนเนาะว่า อ่าข้อมูลใน Blockbit ที่ผมเขียนให้นะครับ เป็น ข้อมูลเชิงพื้นฐานนะครับ ผมเชื่อว่า คำว่าพื้นฐานเนี่ย มันมีบทบาทมากมายนะครับสำหรับการใช้งานเนาะ ก็เลย แต่ว่าคำพูดของผมเองนะครับ ในการเขียนบล็อกพวกนี้ ผมจะเอาของโบรกเกอร์เป็นหลักนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเอาของโบรกเกอร์เป็นหลัก เพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ เป็นมาตรฐานนะ ใช้คำว่ามาตรฐานแล้วกัน ตอนนี้เขียนบทความยังได้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็สามารถเข้ามาติดตามและอ่านได้เนาะ อ่าโอเค อ่าในเนื้อหาของบทที่สองที่ผมได้ ลงบล็อกเอาไว้นะครับอ่า โดยเป็นการใช้งานเส้นค่าเฉลี่ยอ่าตอนนี้เราจะไม่พูดถึงว่าใครจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยยังไง หรือว่าใช้เส้นค่าเฉลี่ย ด้วยค่าเฉลี่ยในรูปแบบไหน อ่าตอนนี้ผมก็ จะบอกไว้ก่อนนะครับอ่าหลักของผมเองนะ ผมใช้เส้นค่าเฉลี่ย ประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ในการบอกเทรน อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ใช้บอกเทรนนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยยืนยันสัญญาณ โอเคนะ ยืนยันสัญญาณว่ากราฟจะขึ้นเทรนตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า เส้นค่าเฉลี่ยนะ มีหน้าที่ บอกเทรนนะครับ บอกเทรนว่าแนวเทรนแนวโน้มของกราฟ เป็นเทรนขาขึ้น แนวโน้มของกราฟเป็นเทรนขาลง อะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับ อ่าโดยปกติแล้วผมใช้ อ่าถ้าเป็นการเทรด Bitcoin เนาะ อ่าหรือว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับ ก็จะใช้ ในลักษณะของ การ อ่านแนวโน้มด้วย time frame day นะครับ ซึ่งในเพจผมได้สอนไปแล้วเยอะมากนะครับ ในเกี่ยวกับการใช้เส้นแนวโน้ม เอ็ม เอ ห้าสิบ กับเส้น เอ็ม เอ เก้า เป็นหลัก อ่า แท่งเทียนมีความสำคัญ มากนะครับสำหรับการเทรดแนวโน้ม และ การมองเทรนกลับตัวนะครับ การยืนยันสัญญาณว่ามีโอกาสขึ้นต่อ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะ เป็นในลักษณะของแท่งเทียนนะครับ ส่วนถ้าเป็นกราฟเส้นก็แค่มองว่า new low new high ขึ้นไปแค่นั้นเองนะ อันนี้ มาดูในเรื่องของการใช้งาน เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ห้าสิบ คือเส้นสีเหลืองนะ ผมใช้เน้น นะครับ เน้น เน้นว่าเทรนของกราฟหลักเนี่ย เป็น เทรนขาขึ้นนะครับ พอกราฟอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ ผมถือว่ากราฟมีโอกาสขึ้นเสมอ โอเคนะครับ อันนี้ เส้น เอ็ม เอ เก้า นะครับ เป็นตัว เส้น เอ็ม เอ เก้า นะครับ เป็นตัวยืนยันสัญญาณการเทรด หรือว่าเป็นจุดเข้าออเดอร์นะครับ ตามหลักการด้วยนะ ถ้าเกิดกราฟกลับตัวนะ หรือว่ากราฟมีการกลับตัวนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ยกตัวอย่าง กราฟวิ่งลงมาชน เอ็ม เอ เก้า เกิด imbalance เป็นสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ อ่า กราฟมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ลงนั่นแหละนะ ก็ลงมานี่เลย นะ แบบนี้เป็นต้นนะ ถ้าขึ้น ก็ขึ้นนั่นแหละครับ ถ้าลงก็หลุดตรงนี้ลงก็จบก็ลงเนาะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ถามว่ามันจะขึ้นจะลงเรารู้ไหม ก็ไม่รู้อีกอะนะ มันบอกว่ากลับตัวขึ้นได้เนี่ย ก็ขึ้นนั่นแหละนะ ส่วนจะกลับตัวขึ้นจริงไหม ไม่รู้ ขึ้นก็คือขึ้นนะ ถ้าผิดก็คัด อ่า อารมณ์ประมาณนั้นมากกว่านะครับ ไม่มีการปล่อยลากนะครับ อ่า ส่วนที่เป็นนักลงทุนหรือว่าสายเทรดแบบนักลงทุน ต้องมีการวาง วาง อ่า ออเดอร์ด้วย demand supply ประกอบ นะครับ อ่า ต้องวางออเดอร์ด้วย demand supply ประกอบ อ่า ถึงจะมีโอกาส win loss สูงนะครับ เออ ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เรียนมา อ่า ที่เอามาสอนเนี่ย ผมใช้ประสบการณ์ของผมมาสอน แต่ว่าคำพูดที่ดูเหมือนทางเทคนิคอลอะไรก็ตามแต่ ผมก็ต้องบอกว่าไปก๊อปชาวบ้านเข้ามานะ แต่ว่าทุกอย่างคือผมใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมไม่สามารถบอกรายละเอียดชัดเจนได้ นะ ว่า ปัจจัยอะไรของเขาเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าในแบบของผมเนี่ย ผมก็จะรู้ว่าแบบนี้ นะครับ สามารถเข้าออเดอร์ได้ มีจุด เอส แอล ที่ดีนะครับ หรือว่ามีการวางแนว เข้าออเดอร์กี่รูปแบบอะไรอย่างเงี้ย ผมจะรู้ด้วยลักษณะแบบนี้มากกว่า แต่ การมองแนวโน้มนะครับ เป็นสายเทรนด์ เหมาะสำหรับนะครับ นักลงทุนระยะยาว นะ ลงทุนระยะสั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าระยะยาวจะมีผล ดีกว่า ถ้าใจนิ่งๆนะ ไม่ต้องเปิดดูทุกวันหรอก นะ ถ้าเปิดดูทุกวันเดี๋ยวก็ขายแล้วนะครับ แป๊บเดียวก็ขายแล้ว วันเดียวก็ขายแล้วเอาตรงๆ แต่ถ้าว่า ตั้ง เอส แอล ที พี เรียบร้อยก็ปล่อยให้มันไปถึง ที พี ตามที่เราคาดการณ์นะครับ ไม่ถึงก็แค่ เอส แอล เนาะ ถูกทางก็ ที พี คิดแค่นี้ง่ายๆนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ตอนนี้ มาดูกันนะครับ หน้าที่ของ เอ็ม เอ เก้า นะสำหรับผมนะ ใช้เป็นจุดเข้าออเดอร์เมื่อกราฟนะครับ อยู่บนเส้น เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ เสมอ โอเคเนาะ ตรงนี้อยู่บนเส้นนะครับ มีแท่งเทียน แสดงการกลับตัวขึ้นแน่นอน อ่า กลับตัวขึ้นก็ได้ หรือว่าเป็น แต่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่เรียกว่ากลับตัวขึ้นนะนะ ผมจะเรียกว่าอุปทาน demand นะครับ แท่งเทียนแท่งเขียวเนี่ย เป็นอุปทาน demand ที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับการเข้าเทรดนะ ถ้าหลุด ถามว่ามันมีหลุดอย่างนี้ไหม หลุดก็ cut อ่ะ นะ หลุดตรงนี้ก็ตัดทิ้งนะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ก็มานอก นอกสิ่งที่นอกเหนือที่บอกนะครับ จาก จากเรามองว่ามันขึ้น แต่มันดันลงแทน นะ ก็ไม่แปลกนะครับที่ มันพลาดเนาะ ถามว่า ในจุดเนี้ย ที่มันบอกว่ามันเป็น imbalance เนาะ ในลักษณะของ demand เกิดขึ้นตรงนี้ มีโอกาสขึ้นใช่ไหม ใช่ ขึ้นถึงไหนรู้ไหม ไม่รู้ อ่า มีโอกาสลงไหม ใช่ ถ้าเกิดกราฟหลุดตรงนี้ลง ก็ลงนั่นแหละ นะ แค่นี้เองนะครับ อย่าไปมองไกลว่ามันจะเป็นยังไง หรือว่ามันต้อง ชนะทุกครั้งนะครับ ในการเข้าเทรด มองแค่ว่า ใช่ถือ ถูกถือผิดตัด แค่นี้นะครับ ตั้งตามตูดไปเรื่อยๆ อ่า ประมาณนั้นนะครับ อันนี้มาดูหน้าที่ของ เอ็ม เอ เก้า ก่อนนะครับ ผมบอกไว้ว่า เอ็ม เอ เก้า นะครับ เป็น อ่า จุดเข้าออเดอร์ด้วยกราฟอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ และ เอ็ม เอ เก้า นะครับ ก็เป็นจุดเข้าออเดอร์ที่ดี อ่า ในขณะเดียวกัน เส้น เอ็ม เอ เก้า เนี้ยก็เป็นจุดขายนะครับ เอากำไรด้วย ทำยังไงนะครับ เอ็ม เอ เก้า ถูกกราฟนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะ ตัดลงอย่างนี้นะครับ ตัดลงมาแบบนี้ ถือว่าจบแล้วนะครับ จบแล้วก็ขาย แล้วก็มาดูข้างล่างใหม่อีกทีนะครับ เป็นจุดเข้าออเดอร์ใหม่ ตามอุปทานต่างๆนะ เส้นแนวโน้ม เอ็ม เอ เก้า ก็จะประมาณนี้ อ่า สังเกตดูนะครับ จากที่กราฟขึ้นไป อ่า เอ็ม เอ เก้า นะครับ ถูกกราฟตัดลง ตรงบริเวณนี้ แท่งเทียนแสดงการกลับตัวนะครับ กราฟมีโอกาสลง จบ ถ้าขึ้นต่อ คัด ถ้าถูก กดลงเลย อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้ากราฟอยู่ใต้เก้า แสดงว่ากราฟมีแนวโน้มนะครับ ในระยะสั้นเป็นเทรนด์ขาลงได้ อ่า ส่วนจะลงไกลไหม ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้เหมือนเดิม มีโอกาสลงไหม ใช่ มีโอกาสลง อ่า อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องรูปแบบกราฟต่างๆเลยนะครับ เราพูดแค่ปัจจัยพื้นฐานของการแสดงการกลับตัวของใต้เส้น เอ็ม เอ เก้า นะครับ กับบนเส้น เอ็ม เอ เก้า นะ ในกรณีนี้นะครับ กราฟได้สร้างนะครับ สมดุลนะ เรียกว่าสมดุลแล้วกัน เพื่อนะ เพื่อเลือกนะครับ ว่าจะขึ้นหรือลง อ่า ตอนนี้กราฟมาอยู่บนเส้น เอ็ม เอ เก้า และ เอ็ม เอ ห้าสิบ แน่นอนนะครับ เก้า อยู่บน เอ็ม เอ เก้า และ R ขอโทษ เอ็ม เอ เก้า อยู่บน เอ็ม เอ ห้าสิบ กราฟอยู่บน เอ็ม เอ เก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดเข้าออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ ซื้อ buy ขึ้นไป ไม่รู้ว่าขึ้นไหมนะครับ ไม่ได้รู้ว่าจะขึ้นไม่ขึ้น รู้ว่าถ้าจุดนี้มีโอกาสขึ้นนะครับ ในจุดบริเวณนี้มีโอกาสขึ้นแน่นอน อ่า ประมาณนี้ ส่วนถ้าผิดทาง หลุด เอ็ม เอ ห้าสิบ ลง หรือว่าหลุด อ่า แนวรับตรงนี้ลง ก็ เอส แอล นะครับ ตัดขาดทุนไป แค่นี้เองนะครับ หลักการ มันมีอย่างนี้จริงๆ ไม่ได้มีเยอะไปกว่านั้นนะครับ ไม่ต้องซับซ้อนมากมาย เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ ในกรณีของวันนี้นะครับ ที่ผมเข้าเทรดด้วยกราฟอยู่บนทุกเส้น และกำลังทำอะไรครับ ทำลายนะครับ ราคา High ในกรณีนี้ถ้าทำลายราคาจุดสูงสุดตรงนี้ได้กราฟมีโอกาสขึ้นนะครับ ถ้าเรามองตรงนี้เป็นราคาที่เราคาดการระยะสั้นไว้ก็ประมาณนี้ อ่า ส่วนระยะไกลก็ไปใช้เทคนิคอื่นต่อไปนะ กราฟมีแนวโน้มเป็นเทรนด์ขาขึ้นด้วย เอ็ม เอ เก้า นะครับ อยู่บน เอ็ม เอ ห้าสิบ ส่วนถ้ากราฟตัดลงปุ๊บขายเลย ขายตรงนี้ทิ้งก่อน อ่า ปล่อยให้มันลงมา อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าถูกทางถือต่อ ถือไปนะ ไม่รู้ไปถึงไหนไม่รู้ สายเทรนจะเป็นแบบนี้ ส่วนจะมีรอยหยักมั่งไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าอยู่บนพื้นฐาน เอ็ม เอ เก้า อยู่ก็ยาวๆไป อ่า อันนี้คือหลักการคร่าวๆของสายเทรนนะครับ หรือสายแนวโน้มนะครับ ในลักษณะของเทรนขาขึ้น และในลักษณะของเทรนขาลง ก็จะใช้แบบเดียวกันนะครับ นี่แหละครับหน้าที่ของเส้น เอ็ม เอ เนาะ เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ อ่า ให้ดูตรงนี้ ไม่ ไม่ได้อาศัยปัจจัยรูปแบบกราฟเลยนะ เราพูดถึงปัจจัยของ อ่า เส้น เอ็ม เอ สองเส้นนะครับ ที่ เป็นปัจจัยในการ ที่ยืนยันว่ากราฟมีโอกาสขึ้นหรือลงเนาะ ตามแนวเทรนด์ ซึ่งถ้าเรามองแบบนี้นะครับ เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ใต้ อ่า อยู่บนกราฟนะครับ เอ็ม เอ เก้า อยู่ใต้ เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นแสดงว่ากราฟมีโอกาสลงนะครับ กราฟมีโอกาสลง ถ้ามันลงได้นะ กราฟมีโอกาสลง อ่า ตรงจุดนี้ต่ำสุด อ่า จุดยอดของเขานะครับ ซึ่งยังอยู่บนพื้นฐาน ใต้ เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ เรายังคงมองว่าเป็นขาลงได้นะครับ ลงถึงไหนรู้เปล่า ไม่รู้ นะครับ แต่มีสัญลักษณ์ก็คือแนวรับแนวต้านที่ ถูกวางตามแนวเอาไว้นะ เราถือว่ามีโอกาสลงทดสอบ แล้วจะขึ้นต่อไหม หรือว่าจะ ลงหรือว่าจะอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่ได้สำคัญตรงนั้น มันจะลงจะขึ้นก็ช่างหัวมัน อ่ะ อ่า เนื่องด้วยมันเป็นสายเทรน ถ้าเรามองในเทรนวันนะครับ เราอาจจะใช้ระยะเวลาเกือบเดือนหนึ่งเลยนะ กว่าจะลงนะ โดยที่แบบว่าเข้าตรงจุดที่ ใกล้ เอ็ม เอ ห้าสิบ มากที่สุด และกราฟตัด ลงมาต่ำกว่า เอ็ม เอ เก้า และก็กด sell ตรงเนี้ย เราอาจจะใช้ระยะเวลาเป็นเดือนเลยนะครับ กว่าจะ take profit ให้เราได้ อ่า สายเทรนจะเป็นแบบนี้ สายลงทุนจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่างจากสาย sniper นะครับ สายสั้น อ่า สายสั้นก็เก็บสั้นตามระเบียบนะ เก็บยาวก็ได้ เก็บสั้นก็ได้ แต่สายลงทุน ไม่จำเป็นนะครับ ก็เก็บตามรอบ เอส แอล ตามรอบนะครับ อ่า ด้วยหลักการแบบนี้ใช้ในลักษณะของเส้น เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ นะ ในการใช้งาน ส่วนของคนอื่นจะใช้ อ่า เอ็ม เอ อะไรก็ตามแต่ นะ ผมไม่ได้สนใจว่าคุณจะใช้ เอ็ม เอ อะไร ก็ประมาณนี้นะครับ อุปทานต่างๆก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ควรคงจะไม่ได้สอนอะไรเยอะในอุปทานแบบนี้ แต่สอนในลักษณะของ เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ แล้วก็ แมค ดี นะครับ ที่เอามาใช้ยืนยันสัญญาณกันนะ ตรงจุดนี้นะครับ แมค ดี ควรจะอยู่ใต้ เอ็ม เอ อ่า อยู่ใต้เส้น Zero Line เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อยู่ใต้เส้น Zero Line แน่นอนนะ โอเคเนาะ ในขอบนี้ทั้งหมดอยู่ใต้เส้น Zero Line นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเส้น เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ ใช้เป็นสองสัญญาณการเข้าเทรด คือเน้นเทรนนะครับ เราจะเน้นเทรนอย่างเดียว เน้นตามเทรน เราจะไม่เน้นสวนเทรนนะครับ ถ้าสวนเทรนก็เข้าซื้อตั้ง เอส แอล ไว้อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ความเสี่ยงสูงกว่าเข้าเทรนนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ก็จะมีในส่วนของแนวรับแนวต้านต่างๆที่เอามาใช้ประกอบ แนวรับแนวต้านแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนแสดงการกลับตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาประกอบกันทั้งหมดนะครับ อ่า ในสรุปในเนื้อหาของเส้น เอ็ม เอ ชุดนี้ก็จบลงนะครับ เดี๋ยวอีก อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า เอ็ม เอ ซี ดี เรามาใช้อะไรมั่งนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ